ครับ ก็สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้สิมายามตุ้มกบครับ เป็นไดน้อหลังแรกครับพี่น้อง จักโตน้อ ถืกบ่เนาะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามโตอยู่ครับ ก็เอาปลาเน่าครับ เพราะว่าบ่มีปลาเข็งสด ก็เลยเอาปลาเน่าใส่ครับ สามโตพี่น้อง นะครับ สามโตงามๆ สี่ครับ เบิ่งแล้วสี่ ปลาเน่าได้สี่โตครับ โอ้ โชคหมานเว้ยครับ หลังต่อไปกันนะพี่น้อง มีหยังมาเนาะ ปลาเน่าครับ ปลาเข็งเน่า ก็เลยเอามาใส่ โมมี่ ถืกอยู่ครับ ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวหนึ่ง เห็นบ่ ครับ นี่ พาไปเบิ่งอีกนะครับเนาะ เอ้ย เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วครับ เบิ่งหลังต่อไปเนาะครับเนาะ ครับ สามครับ ใส่ไว้มื้อวานยามแลงแล้วครับ โอ้ น้ำบกหมดแล้ว ห้อยกบเขาบ่เนาะ บ่เนาะ เต้นอยู่ครับ ถืออยู่ ถืออยู่ อีกตัวหนึ่งอยู่ครับ ตัวหนึ่งครับ ปลาเน่าครับ อันตะปลาเข็งนี่ อาจจะถืกหลายกว่านี้ครับ ปลาดิ้นครับ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ เลยมาใส่เบิ่งครับ ครับ มาเบิ่งหลังนี้ก่อน ถืกบ่น้อ คือเป็นดินๆ อยู่ล่ะ ถืกอยู่ซั่นนี่ ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ ถืกอยู่ ตัวหนึ่งอยู่ สองตัว กบตัวใหญ่งามๆ เลยครับ โอ้ ผมเอาปลาเน่า ปลาเข็งเน่าครับ ใส่ครับ เดี๋ยวเข้าไปยามอีกเนาะ ต่อไปอีกครับ เกี่ยวข้าวปีนี้ก็คนก็ลุยน้ำครับ หลังนี้เป็นจั่งใดน้อครับ ก็เป็นน้ำจริงๆ อยู่ตัวละพี่น้อง ถืกบ่ ถืกอยู่ดอก มึงแล้ว ถืกอยู่ครับตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง ตัวหนึ่งทางนี้ครับ สองตัวครับ พี่น้อง สองตัวเลย ตกตกมันๆ พอได้อยู่ได้กินอยู่ติครับ สิไปหาเบิ่งอีกทางๆ เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปเนาะ ถืกอยู่ตัวพี่น้อง เห็นแล้วเต้นแล้วครับ ปูก็มี ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งอยู่ดอก กับปู ตัวหนึ่งแหละกับปูอยู่นี่ ครับ เห็นแล้ว สองตัวครับ นี่เนาะ สองตัวเลย สองตัวกับปูเขาตัวหนึ่งครับ ครับ เกี่ยวข้าวมันกันลุยน้ำครับปีนี้ คนก็ได้ครับ น้ำหลายครับ ครับ กลับมาเบิ่งหลังนี้ต่อ เป็นปลาเน่าครับ เฮ็ดใส่ตุ่ม นี่ตัวหนึ่งครับ สอง โอ้ สาม โอ้ ครับ โอ้ มันเลยวะ สามตัว ครับ ตัวมันเนี่ย มาอีกอันหนึ่งก็อยู่ข้างคันแท ข้างหน้าล่ะ ครับ ไหนนอล่ะ เต้นอยู่ครับ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปเห็นแล้วครับ สามตัว สี่ครับพี่น้อง ว่าง โอ้ ห้า ห้าครับ ห้าตัว โอ้ มากองอยู่พี้ ตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ น้อง โอ้ นี่ นี่ โอ้ งามๆ เลยครับ สี่ตัวอยู่นี่ ตัวหนึ่งอยู่นี่ ห้าครับ เดี๋ยวผมสิเอาก่อนบัด ห้าหรือหกล่ะ หนึ่ง สอง โอ้ ห้าตัว น้องนี่ นี่หยังวะเนาะ คือเป็นมิดๆ เนาะ โอ้ บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วว่าเป็นดินๆ ว่ะ หลังสุดท้าย มีแต่ปลาเน่าครับ แล้วก็เบิ่งกันตอนนะครับ ตอนเทออกเบิ่งพุ้นละครับ ครับ ก็เหลืออยู่ครับ ใส่หน้าผมล่ะครับ ใส่ข้างคันแท เป็นติ่นอยู่ ห่วย คือสูงๆ หมานอยู่พี่น้อง สองตัว สามตัวครับ สองตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวหนึ่งมันหลีอยู่มุมนี่ครับ ครับ ก็โซ่โซ่มันหมานอยู่ดอก เสียงปลาก็ดิ้นอยู่ น้ำก็บ่ทันบกพี่น้อง ครับ นี่สิพามาเบิ่งลอบเด้ ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะ ปล่อยน้ำแล้วก็เอาลอบใส่ท่อครับพี่น้อง จักสิถืกปลาเข็งน้อยว่าพอได้ใส่ตุ้มกบบ่บุครับ ปลาก็ลงอยู่นะ ปลาเข็งน้อยครับ น้ำก็บกแล้วล่ะ เบิ่งลอบกันนะพี่น้อง ลอบใหญ่ครับ ดักไว้ โอ้โห โอ้ พี่น้องเอ้ย เอ้า หยังเนาะ คักแท้วะ ปลาโธ่ ปลาเข็ง ปลาเข็ง โอ้ พอได้ใส่อยู่ตัวนี้ เห็นไหม ยกขึ้นมาแล้ว กบก็มี โอ้ พี่น้อง โอ้ กบก็มี สอง สามตัว สี่ตัว โอ้ กบใหญ่ โอ้ เป่งๆ เลยครับ โอ้ โอ้ คักคักคัก โอ้ พี่น้องเอ้ย ว่า โอ้ หนัก ปลาเข็ง โอ้ ได้ใส่อยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ครับ โอ้ย คักขนาดเลยครับ กบมีสามโต สี่โต โอ้ ใหญ่เป่งๆ ก็มี พี่น้อง ปลาเข็งก็ โอ้ พอได้ใส่อยู่ดอกบัดนี้ เอาละ ครับ ก็วันนี้พ่อใหญ่เขียวก็สิเทเอาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ งามๆ ครับ ปลาเข็งก็มีแต่โตงามล่ะ โอ้ พอปิ้งก็มีพี่น้อง กบนี่ กบเป็นบาดๆ มันเต้นตามรอบบ่ ครับ กบอะไร ครับ ก็ตะเบิ่งกันเนาะครับเนาะ นี่เขียวเสียวออกก่อน ครับ นี่แหละยามรอบแรกของหันพี่น้อง ครับ ได้กบ กบใหญ่ครับ กบใหญ่สี่ห้าโต กบเข้ารอบพี่น้อง ครับ ได้ทั้งกบทั้งปลาล่ะพี่น้อง มีกบ ครับ กบอยู่ผาโมงครับ ครับ อยู่นี่ก็บ่ทันได้ใส่อยู่พี่น้องเอ้ย มันได้หลายอยู่ดอกครับ ครับ ก็เช้าแล้วล่ะครับ เช้านี้ก็ได้ แต่ว่าตะเว็นบ่ทันขึ้น เป็นพอสลัวสลัวล่ะครับ เบิ่งอากาศครับ ตะเว็นกำลังสิขึ้นครับ ครับ ก็เช้านี้คลิปนี้ก็พ่อใหญ่เขียวก็ขอสวัสดีพี่น้องส่ำนี้ล่ะครับ ก็สวัสดีครับ